ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวด่วนประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในคลิปนี้จะมาเปิดรายการสินค้าขึ้นราคาในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ซึ่งจะมีการปรับของบางอย่างขึ้น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป จะมีสินค้าอะไรบ้างแล้วก็ขึ้นราคากี่บาทนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนค่าไฟค่าน้ำมันค่าวัตถุดิบเนี่ยมันแพงขึ้น ทำให้หลายบริษัทนะครับจะต้องปรับราคาสินค้าเพิ่มขึ้น เริ่มจากเครื่องดื่มนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมดื่มหรือเปล่านะครับ กระทิงแดง ปรับราคาสูงขึ้นนะครับ สูตรคลาสสิกเนี่ยจากเดิม สิบ บาท เพิ่มมาเป็น สิบสอง บาท เพิ่มขึ้น สอง บาทนั่นเองครับ มีผลตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางกระทิงแดงก็พยายามที่จะตรึงราคาแล้วนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยตรึงไม่ไหว จะเป็นที่จะต้องเพิ่มนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ดื่มสูตรคลาสสิกนะครับ อย่างเช่นกระทิงแดงสูตรอื่นๆเนี่ยยังราคา สิบ บาทเหมือนเดิม จะขึ้นเฉพาะสูตรคลาสสิกเท่านั้นนะครับ ต่อมาเครื่องดื่มที่สตังค์ชอบดื่มมากนั่นคือยาคูลท์นะครับ ปรับขึ้นราคามา หนึ่ง บาท จาก แปด บาทเพิ่มเป็น หนึ่ง ก็คือ เก้า บาทต่อขวดนะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนสูงขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวจะมีสินค้านะครับขึ้นมาอีกในอนาคตสตังค์ก็จะอัปเดตให้ละกันนะครับ ต้องถามคุณผู้ชมว่าทุกวันนี้เนี่ยร้านค้าที่คุณไปซื้อของเนี่ยยาคูลท์ยังขาย แปด บาท เก้า บาทอยู่ไหม กระทิงแดงสูตรคลาสสิกเนี่ยขาย สิบ หรือ สิบสอง บาทอยู่ไหม หรือว่ามีใครขายแพงมากกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ เดี๋ยวสตังค์จะเกาะติดให้ว่าหากในอนาคตมีสินค้าอะไรปรับขึ้นอีกจะบอกคุณผู้ชมนะฮะ หากคุณอยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยครับ สตังค์จะส่งข่าวที่เป็นประโยชน์ให้คุณถึงหน้าจอ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสาร อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวก่อนใครด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ